สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนาราย เทปนี้ครับกลับมาพบกับแฟนๆ อีกครั้งนะครับทางทีมงานของเราจะพาไปชมไฟสำคัญอีกไฟครับของบัวขาวบัญชาเมฆ ที่โดนมวยหนุ่มจากฝรั่งเศส ขอท้าวัดแบบมวยไทยโดยมีแชมป์ของคุนหลุนไฟเป็นเดิมพัน ติดตามรับชมกันครับไฟนี้ชกในแบบมวยไทยกติกาถนัดของพี่บัวเพราะฉะนั้นพี่บัวต้องจัดหนักอย่างแน่นอน ก่อนรับชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกคุนหลุนไฟครั้งที่53นะครับจัดขึ้นวันที่24 กันยายนปี 2016 นะครับหรือตรงกับปีพ.ศ. 2559 ครับที่ปักกิ่งประเทศจีน นักชกไทยของเรานะครับนี่แฟนๆมวยชาวไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีครับบัวขาวบัญชาเมฆหรือบัวขาวปอประมุขครับขวัญใจแฟนๆมวยทั่วทั้งประเทศครับเจอกับดีแลงซวาดอร์นักชกชาวฝรั่งเศสวันนี้จะเป็นการชิงแชมป์มวยไทยรุ่นมิดเดิลเวทของคุนหลุนไฟด้วยนะครับแม่กรรมการผู้ห้ามนี่กรรมการระดับโลกนะครับโทนี่สวีกนะครับ ปกติห้ามมวยสากลนะครับ โทนี่สวีกแต่ไฟนี้ขอห้ามแบบมวยไทยครับแม่เปลี่ยนรสชาติบ้างครับ มุมแดงนี่บัวขาวบัญชาเมฆนะครับ ไฟนั้นเจ้าตัวอายุ34ปีนะครับสูง174เซนติเมตรครับดีแลงซวาดอร์ครับ23ปีสูง175เซนติเมตรครับ รูปร่างนี่ซวาดอร์ดีแลง หรือดีแลงซวาดอร์นี่จะ ดูลอยกว่าเล็กน้อยนะครับ แหมใกล้เคียงกันนะครับ แต่อายุนี่ ซวาดอร์นี่ อ่อนกว่า11ปีเลยทีเดียวนะครับแหมเรียกว่าเกือบรอบครับ เดินเข้าหาครับบัวขาวกางเกงดำ น้ำเงินแดง ซาวาดอร์ครับ ขยับมาหาครับมีค้ำแล้วนี่ครับทางด้านของซาวาดอร์นี่จ้วงลำตัวโดนแข้งขวาของบัวขาวไปหนึ่งดอกครับ ติดการ์ดขยับเริ่มขยับเดินเข้าหาครับคู่นี้ชกกันแค่3ยกครับแต่เป็นการชิงแชมป์มวยไทยของคุนหลุนไฟนะครับ70กิโลกรัมขยับยังหาจังหวะทำไม่ได้ครับ เรียกว่าเป็นกติกามวยไทยเต็มรูปแบบครับอาวุธใช้ครบครับนี่ครับโยนเข่าไปหนึ่งทีครับ ไม่จังหวะโยนกันชัดเจนเหลือเกินครับจ้วงลำตัวไปหนึ่งทีครับซาวาดอร์ นี่ครับโยนเข่าอีกทีครับ แม่ถีบทำลายจังหวะนะครับ พอซาวาดอร์นี่จะออกแข้งซ้ายครับโดนถีบนี่เตะหลุดเลย ขยับเดินเข้าหาครับบัวขาว ขยับแม่มียับครับทางด้านของซาวาดอร์ครับนี่จ้วงลำตัวครับแม่หมัดออกได้ดีครับนักชกฝรั่งเศส ตัดแข้งขวาไปหนึ่งที ขวาถีบครับติดเชือกโอ้โห จังหวะนี้ครับแม่ บัวขาวนี่ต้องบอกว่าทิ้งจังหวะแทงเข่าได้ค่อนข้างที่จะดีครับ ขวางขวางแล้วอีกโอ้ยดอกนี้ครับแม่เกือบโดนยอดหน้าครับจับในขึงอยู่ แม่กำลังจะคึมหาเหลี่ยมตีครับ โทนี่สวีเข้ามาห้ามอีกครับ พยายามเข้าหาครับโยนเข่าครับนี่ครับชิงจังหวะอุ้ยจังหวะนี้ครับโดนสวนด้วยหมัดซ้ายของซาวาดอร์ครับแม่ หน้าสะบัดอุ้ยจังหวะมีศอกด้วยครับงัดศอกมาครับศอกอีกที โดนเข่าไปครับสวนด้วยเข่า จับในกรรมการแยกครับ อยากแล้วลุยใหม่ครับ เมื่อยกสักครู่นี้ครับอุ้ยจังหวะนี้ครับ โยนเข้าเชือกครับแล้วก็โยนเข่าตามน้ำอีกทีครับ เฉียดไปหน่อยครับ เมื่อยกสักครู่ครับยกที่ผ่านมานะครับทางด้านอุ้ยจังหวะนี้ครับซ้ายเตะเฉียดปลายคางไปหน่อยเดียวครับ โยนเข้าที่ เดินเข้าหาครับพยายามจะกดดันอย่างต่อเนื่องครับ อาวุธของดีแลงก็ออกเข้านะครับแต่ว่าความน้ำอดน้ำทนครับเรียกว่าท่าทรหดของบัวขาวนี่ดูจะไม่ยีหละกับอาวุธของ ซาวาดอร์เลยนะครับโยนเข้าอีกทีครับโยนอีกทีครับนี่ครับแม่ชิงทำได้ตลอดครับ ขวาอีกทีซ้ายทีบ จะออกหมัดออกหมัดนี่โดนทางด้านบัวขาวรวบครับจับในกระชากตีครับนี่ดอกนี้ กรรมการแยกครับ โทนี่สวีกนี่ มวยสากลยังไม่เหนื่อยเท่ามวยไทยครับ มวยไทยต้องแกะตลอดครับ เด้งตีครับบิดกระชากสาดแข้งไปครับโอ้เตะดอกนี้ฝังครับโอ้ยจังหวะนี้ครับเสียหลักล้มไม่หน่อยครับบัวขาวครับดอกนี้ไม่เจ็บแต่เขินครับ โยนเข่าอีกหนึ่งที ชิงออกก่อนหมัดของนักชกฝรั่งเศสตลอดเลยครับ เข่านี่ ครับเกี่ยว ปัดจะให้ล้มครับไม่ล้มครับโยนเข่าตามน้ำอีกหนึ่งที จับในมัดกรรมการแยกครับ ยังเป็นยกที่สองอยู่นะครับ ตัดขวา เขี่ยขาหน้าโอ้โห ทักษะนี่ชั้นครูยิงครับบัวขาวเกี่ยวแล้วเสียบโอ้ยจังหวะนี้ครับแม่สวนด้วยศอกโอ้โชคดีครับยังไม่โดนครับ ไม่ยังห่างไกลครับจับใน คลึงแล้วก็ชากตีเสียบยัดเข้าไป กรรมการต้องแยกครับ กรรมการเห็นว่า ตีกันนะอู้จังหวะนี้ครับกระโดดแม่กระโดดต่อยแบบซุปเปอร์แมนฟาดพันครับโดนทางด้านของบัวขาวครับเกี่ยวขาล้มลงไปครับ เราลุยกันใหม่ครับเป็นช่วงยกที่3นะครับตอนนี้2ยกที่ผ่านมาต้องบอกว่า บัวขาวเป็นฝ่ายเดินทำเกมตลอดนะครับ ยกที่3นี่ก็ยังถอยอยู่ครับ ซาวาดอร์ดีแลงครับนี่ครับโดนแข้ง ขยับเข้าหาครับบัวขาวถีบครับซ้ายหน้าถีบ โยนเข่า ต่อยวืดครับดอกนี้ครับ ซาวาดอร์นี่เวลาต่อยนี่ก็ทิ้งทั้งไหลเหมือนครับรัดใต้ปีครับรัดแล้วจะตีกรรมการแยกครับ โทนี่สวีแกไม่ค่อยชอบมวยเกาะตีนครับ ชิงจังหวะแทงได้อีกแล้วครับ นี่ครับแทงอีกทีครับโอ้จะสวนด้วยหมัดครับกรรมการโอ้ยทางด้านบัวขาวนี่แกดึงหลบได้ตลอดครับ อย่างเดินครับบัวขาว พยายามจะสวนด้วยหมัด สัดแข้งไปหนึ่งทีครับ ติดเชือกแล้วบัวขาวทำไงต่อโอ้ยจังหวะนะครับชิงเตะก่อนครับ แล้วทางด้านโอ้ยจังหวะนี้โดนศอก แม่งัดไปนี่ไม่ยังโดนไม่เต็มครับยังไม่เข้าเป้าครับ เข้าเป้าครับแต่ยังไม่เรียกว่ายังไม่เจ็บครับ เดินมาครับนี่ครับมีศอก ชิงจังหวะแทง โอ้แทงนี่เข้าตลอดโอ้หมุนตัวครับศอกกลับแม่บัวขาว โอ้ อย่างเดินครับบัวขาว ค่อยๆขยับเข้าหาครับ ซาลวาดอร์นี่ต่อยเหมือนทรงเหมือน แม่คงจะมั่นใจตัวเองครับทั้งที่2ยกที่ผ่านมาครับแม้กระทั่งยกนี้ครับเจ้าตัวนี่ แม่เรียกว่าเดินได้น้อยมากครับและปริมาณอาวุธความชัดเจนนี่ ยังอยู่ที่บัวขาวนะครับ พยายามเข้าหาครับบัวขาวยังเดินเหมือนเดิมครับจังหวะนี้น่าจะโดนเตะกระจับครับ ถอยมาหายใจยาวๆหนึ่งชุดครับสาดด้วยหนึ่งทีครับ โอ้ นี่ครับหมุนตัวศอกกลับมาก็โดน <laughs> หมุนตัวผิดเหลี่ยมครับเกือบโดนศอกของบัวขาวสวนนะครับ โดนเข่าอีกแล้วถีบครับถีบยอดหน้ากระโดดถีบบ้างครับแม่ดีแรงนี่ สวนตลอดมีสวนตลอดมีเถียงตลอดวิ่งครับวิ่งแม่คงมั่นใจครับ จับในขวางเสียบ ตีอีกทีครับ ตีอีกทีครับ โอ้รัดใต้ปีกดอกนี้ หมดยกครับแม่กรรมการก็รวมคะแนนแล้วครับตอนนี้ดูว่าใคร น่าจะเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับแต่ดูตามสายตาเราก็เห็นครับว่าบัวขาว เป็นฝ่ายทำเกมตลอดครับบุกตลอดอาวุธก็ออกได้ค่อนข้างที่จะไม่เสียเปรียบซาลวาดอร์ดีแลงเลยนะครับ รอกรรมการชูมือนะครับ ไม่มีปัญหาครับบัวขาวบัญชาเมฆครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนดีแลงซาวาดอร์นักชกชาวฝรั่งเศสไปแบบสนุกครับแม่มีโต้ตลอดครับนักชกฝรั่งเศสแต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่ครับ ซาวาดอร์ดีแลงครับแม่อาจจะมั่นใจครับว่าตัวเองน่าจะชนะครับ มารับชมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างสำหรับมวยคู่นี้ครับ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามเป็นการแจ้งเตือนครับเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามาครับและอย่าลืมแชร์เพื่อรับชมกันด้วยนะครับทางช่องเรายังมีมวยดีๆสนุกๆอีกเยอะครับ